สวัสดีค่ะไทบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ พามา ย่างปลาอีกแล้วเนาะค่ะ เฮ้ย่างมักย่างมาไกลแล้วเนาะค่ะเฮาเพิ่งเปิดกล้องเนาะ ไม่รู้ว่าดอกไม้หรืออีหยังสิพาไปเบิ่ง ดอกดอกไม้ป่า หรือแมนบ่น่าสิแมนอยู่ค่ะ เนาะ ไม่รู้ว่าเป็นดอกอีหยังเด้อค่ะเฮาบ่ฮู้คือกันเนาะ เฮ้ยงาม ก็ขยายย่างก่อนแล้ว ย่างทางหินอีกแล้วเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม ยายเราพาไปจอดมองใด <laughs> ย้อนแสงย้อนแสง
ก็ท่านก็บ่ใส่ขี้ไล่ว่าซั่นมาจังซี่ทุกเที่ย
ไปน้องไม้เรื่อยๆเนาะค่ะบ่ค่อยมีเนาะ ย่างไปส่อนไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> ตามภาษาคนหาปลา หาส่อน
มันบ่ทันมันหกค่ะ
แม่นบ่ทันมันแท้ล่ะมันแล่นดีล่ะ
ให้เขาเอาเนื้อมาลาด
มองได้พอเอาผ้าลากได้ก็เอาผ้าลากว่าติ ย้อนแสงจักหน่อยเด้อค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะค่ะ ร่องรอยของน้ำป่าพุ่นนะ เฮ็ดให้ต้นไผ่ล้มหมดเนาะค่ะ พุ่นนะคะร่องรอยของน้ำป่าพัดเนาะค่ะ ต้นไผ่ไปเป็นกอๆเลยเนาะ บกว้างไปนี่ แสดงว่าน้ำปลามาพัดมาโซะเราไป เบิ่งเลยค่ะร่องรอยของน้ำป่าเนาะ เรามาเดินป่ามาชมธรรมชาตินะคะมื้อนี้บ่ต้องซีเรียสเนาะ
เสียมันเกี่ยวไปใส่ห้างมดแดงเครื่อง
นี่ ยายกำลังสอนอยู่ค่ะ มาเที่ยวป่านะคะ ห้างมดแดงทั้งนั้นเลยค่ะ อยู่แถวนั้นเนาะ ไปค่ะใหญ่เดินไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งวังข้างหน้า มาชมบรรยากาศ
ตัวละเรื่องมันแห้ง
<laughs>
มันแห้งหากินไปทั่ว โอ้ยมันเสียได้เสียให้
อันใด ห้างมดแดง
เสียมาไว้จะมา
ย่างชมธรรมชาติพี่น้อง วันหยุด เดี๋ยวหาห้างมดแดงไปพร้อม โปกโปกโปกเสียงนกฮ้อง อันนี้ต้นมะค่านะคะ เพิ่นแตกขึ้นเนาะ อยู่ป่าก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ มากันสองคนค่ะมื้อนี้ บัดเพิ่นไปโคกเนาะเฮาลงน้ำ
ถ้าเขาอยู่หันจะไปถ่ายคลิปไข่ไข่มดแดงนี่มันเขาหมองหนองปลานี่
เดินเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินน้ำก้นย้ายไปเรื่อยๆ <laughs> เมียกับพักแมันบ่ ส่องปลาไปเรื่อยๆ <laughs> ส่องหาไข่หางมดแดง <laughs> <laughs> ส่องปลาส่องปลา อยู่ต่ำๆนี่เป็นไข่แม่นบ่
มันออกจากหมอง ความขึ้น
<laughs>
มันได้ออกจากหมองเก่าเจ้
เฮาย่างไปเบิ่งเนาะค่ะย่างไปเบิ่งเขาเจ้าเนาะ นี่ไข่มดแดงอยู่ฝั่งพุ่นเนาะค่ะแต่เฮาลงน้ำเนาะ เรามาทางน้ำนะคะ เพิ่นไปทางโคกเนาะ จักเพิ่นอยู่หม้องใดบุ ทางน้ำทางน้ำ อึบอืม โอ้เพิ่นยังอยู่ตรงนั้นอยู่ กา กาหรือนก ว่างๆก็มาเดินป่าเนาะค่ะเนาะ ไม่รู้จะไปทำอะไร เราเห็นใบตองกล้วยแล้วเนาะค่ะเราจะไปให้ยายเนาะ แต่อยู่สูงจังค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งท่าย่างเอาติ <laughs> หาซ่อนปลาแล้วก็ไข่มดพร้อมเลยค่ะ
ขวบนี่นะโดนเติบที่ดอกมือนะ ตอนนี้กินไปทางเทิงก่อนความนี่ตัวท่านความนี่พวกเราว่ามี
เอาที่คุณเขา
ต้นไม้
อ๋อ
ความนี่เป็น
ฮะ
ความนี่มีอยู่เคยกับเขาอยู่ทางเทิง
โอ้ ได้นั่นมานำได้ยินระว่างของ
ต้นไม้ก็สูง
ก่อนว่า
คือว่ามีใบอันห่างเนาะ
นี่มันได้ปลาติดคือบุญ ว่านแจกอันเยี่ยมน้ำน้ำบุญ ว่ากูใส่ถุงหอยไว้กูเอาของกูออกไปเห็นดิ มันก็สิเป็นไปทั่วนะ
ชอบบรรยากาศนะคะ
โอ้ ปลาดุกน้อย หมกให้กินน้ำในเด้อ
ปลากุ้มปลาตั้ง
นะยายคือบ่ลงไปซ่อนบวมนี่
ฮะ
บวกที่เจ้าว่าปลาอยู่ใน
โอ้ยมันบ่มีมันบ่ทันมันยังวะ
ปลาเยอะนะ
เออ
ยาคนว่าจะว่าประทันป่าที่พวกมีหอดปลาดุก บ่ทันก็ไปซ่อนรถเป็นหยังดูก็อีมานั่งเล่นตัว
เอ้า กูสิหมกปลากินข้าวสร้างกูไปหยัง
มาเฮ็ดหยังมา
เนาะ
บ่ได้เรียกได้งานมีไปละเจ้
ไปแล้ว
ไปหามดแดงต่อค่ะ สุดหนึ่งสุดของเฮาลงน้ำเลยค่ะ นี่ยายสิรังสรรค์เมนูอีหยังเนาะครับหมกเนาะ โอ้ยมดแดงกัดท้องคน
มันคือตายยากแท้ล่ะ
เบิ่งหมกปลาเฮาค่ะ ยายย่างเลาะค่ะ รอหมกปลาซิวอยู่เนาะ อีกชุดหนึ่งมันไปหาแง่ไข่มดแดงเลยค่ะ สุกบ่
โอ้โหมันสุกมันสิไปใส่
แม่นบ่ บ่พาอยู่ในไฟดอกเนาะ <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าว เพิ่นค่อยว่ากินข้าวปลาค่ะ ออกจากบ้านมามากินข้าวปลา <laughs> หน้ากล้องเป็นเหลี่ยมๆจังใด
สิพอกับอันอ้ายซื้อให้อ้ายซื้อให้
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แต่บ้านเลี้ยงเป็ดเริ่มง่วงนอนแล้วค่ะ จังใดขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชมคลิปของเรานะคะ เรามากินข้าวป่ากันเนาะค่ะ คุณค่ะเพิ่นกำลังไปย่างเลาะหา หางมดแดงอยู่เนาะ นี่ไข่มดนะคะ ได้หลายเนาะ
จ้าอยู่บ้านก็เอิ้นไข่มด
ไข่มด อยู่บ้านเจ้าเอิ้นไข่หยัง
ไปอีขึ้นไปหาอีเตี้ยอีขึ้น
พอบ่ถือสิพอขึ้นง่ายๆ
ขึ้นง่ายอยู่มองนะมองไปนี่มันจะอีขึ้นได้กลางคืนมันนะ สั่นแค่แรกอยู่
จับต้นไม้
มันบอกว่าง่ายขนาด